ครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ ขอบคุณเสียงปรบมือ ขอบคุณรอยยิ้มความเป็นกันเองที่พี่น้องมอบให้
มาฟังลำครับวันนี้
สวัสดีพี่น้องชาวบ้านหนองกุ่มใหญ่ครับ พี่น้องชาวตำบลสำราญ พี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ทุกท่านรวมไปถึงแฟนๆจากทุกๆสถานที่ด้วยนะครับเมื่อนี้นะครับที่สละเวลาพักผ่อนอันมีค่ามาชมผลงานการแสดงจากทีมงานรัตนศินีตาเทราชหนึ่งมือนี้นะครับที่ลืมบไดอีหลีขอกราบขอบพระคุณหลายๆด้วยครับเด้อสำหรับคณะกรรมการทุกท่านและก็ญาติพี่น้องชาวบ้านหนองกุ่มใหญ่ในมือนี้ที่ให้โอกาสกับทีมงานรัตนศินีตาเทราชครับนำผลงานการแสดงมาฝากรับใส่กับญาติพี่น้องของเราในมือนี้ขอให้มีความสุขทุกท่านครับกับทุกรูปแบบการแสดงจากทีมงานรัตนศินีตาเทราชในคืนนี้นะครับโดนๆมีโอกาสมาพอกันเทื่อนึงนะครับบ่มีสิ่งใดจะตอบแทนพระคุณของพี่ของน้องนอกจากผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีครับที่จะมอบเป็นความสุขอภิรมย์สำราญใจให้กับบรรดาแฟนๆพี่น้องทุกท่านที่มาเที่ยวการเที่ยวงานมื้อนี้พี่น้องมาหลายบ้านหลายกลุ่มหลายคนนะครับมื้อนี้พี่น้องทางนะครับคุณแม่ทางอำเภอสมเด็จก็มาขอบคุณหลายๆพ่อแม่เด้อ
บรรยากาศครับ นะครับบนบ้านน้องกุ้งใหญ่นะครับ แล้วก็เจอกับน้องออมนะครับกับน้าพึ่ม ครับเยอะวัดครับวันนี้ เฮ้ย ไปไหน เจอกับนักเลงครับ เดี๋ยวเบิ่งผู้สาวเบิ่งผู้สาวสวย ขอพาวงเลยพาวงเลย ขออยากพาวงจะเขา
บ้านโพนอยู่ทางไหนน้องบ้านโพน หลายด้วยกันนะครับบ้านน้องสางน้องแก้ไส้นะครับบ้านพี่บ้านน้องของเฮานะครับท่านเกียรติอำเภอวังสามหมอก็มาหลายนะครับบ้านน้องยาไส้นะครับทุกท่านนะครับหลายท่านนะครับที่ทีมงานรัตนศินีตาเทราชนะครับเดี๋ยวมีบุญวาสนามาสร้างสีสันนะครับในงานบุญของพี่ของน้องเพราะฉะนั้นนะครับมีการมีงานก็อย่าลืมเอื้อใส่เอินหากับทีมงานรัตนศินีตาเทราชเดี๋ยวมีบุญวาสนามารับใส่ในงานบุญของพี่ของน้องของเฮาในโอกาสต่อๆไปเนี่ยก็แล้วกันนะครับวันนี้เรามาพร้อมกับผู้ร่วมเดินทางไปทุกๆสถานที่นั่นก็คือผลิตภัณฑ์นมถั่วเหลืองไวตามิลคู่บิ๊ก2สูตร2รสชาติใหม่ครับมื้อนี้ต้องขอกราบประทานอภัยพี่น้องหลายๆนะครับบ่มีโอกาสได้ประกาศโฆษณาประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องได้รับทราบน้ำกันนะครับเพราะว่านะครับภัยธรรมชาตินะครับที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับฝนตกในช่วงหัวค่ำนะครับมื้อนี้นะครับขอฝากไว้ด้วยกับผู้ร่วมเดินทางครับและเป็นผู้ให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการมื้อนี้มาฝากพี่น้องชาวบ้านหนองกุนใหญ่และกับพี่น้องแฟนๆทุกๆท่านนะครับที่มาเที่ยวงานเที่ยวงานนะครับในราคาพิเศษนะครับมื้อนี้ถือก็ท่องตลาดนะครับก็อยากให้พี่น้องได้พลาดโอกาสตรงนี้ไปนะครับพี่น้องอุดหนุนครบ50
เดี๋ยวพาเบิ่งผู้สาวนะฮันหมอลำครับวันนี้ อ๋อ นี่แหละครับ โอ้คนหลายครับ
บาทขึ้นไปพี่น้องสิได้รับคูปองแล้วหลังจากนั้นก็อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลของท่านนะครับประมาณกลางคอนเสิร์ตครับแจกนมฟรี4ท่าน4ลังใหญ่ครับ1ลังมี36กล่องนะครับตกไปเกือบ400-500 กว่าบาทนะครับเพราะฉะนั้นผู้ใดสิเป็นผู้โชคดีนะครับไวตามิลดื่มทุกวันดีทุกวันให้โปรตีนอิ่มสบายท้องครับ
สวัสดีค่ะพี่ ไงว้ายไม่เดี๋ยวว่าดัง
โอ้ยฝนเศร้าตกกับสิเมียนนอนเจ้าจะออกไม่กับไม่เรือดังเนาะ
จะเฝ้าว่าสันค่ะ
เดี๋ยวจะมาอย่าง
ฉันมาสมัครร้องเพลงค่ะ
มาสมัครร้องเพลง
แมนค่ะ
ห่วยมาสมัครยังไงโอ้มือขึ้น
เอาละครับ สียาวแล้วครับ
รัตนศิลป์อินตาเทราชทำการแสดงอยู่จังหวัดอุดรธานี
ฉันนั่งไปแล้วค่ะจากบ้านฉันไปกับพวกไก่ดอกค่ะ
ก็เลยได้ยินผมประกาศว่าต้องการอยากได้สมาชิกมาร่วมสร้างสรรค์นำ ก็เลยเปล่ามากเลยวันทองมือ
เปล่าย่างแห้งแล้วค่ะมันนี่ฝนตกฉันบูมาเลยค่ะ
ถือบังคับมากครับ
เดี๋ยวเป็นคนมาไหนเจ้า
วันนี้บ่อนเลยค่ะ
บ้านนครอ้าวว่าอยู่ไกล
เจ้าอยู่บ้านไหน
ปล่อยไปก็อยู่บ้านน้องสางไงแล้ว
ยังใกล้ก็ข่อยอีก
ตายมีแตะคนบ้านเดียวกันมาถอนอยู่น้ำกันบ้านนี่เดี๋ยวเจ้าซื้ออหย่าง
กี้พี่บ่อยากค่ะ
กี่ผีบ่อยาก
แม่นค่ะ
โอ้ยซื้อกระดาษเนอะ
ฟังแต่ซื้อรถค่ะฝนบ่กล้าตกอีก
เดี๋ยวเมื่อนี้สิร้องเพลงนะครับสิร้องเพลงของอาจารย์เฉลิมพลมาลาคำเตีย
โอ้ยเสียสุดข่อยเบิด
เอาร้องเพลงผู้ใดกัน
จินตลาค่ะ
จินตลาพูดละ
แม่นค่ะ
เอาผู้ชายสิมาร้องเพลงผู้หญิงจังไหนคะนี่
ฉันลองได้เบิดล่ะค่ะทั้งผู้ชายผู้หญิงค่ะ
นะครับรัตนศิลปิตาเทราเปิดโอกาสให้กับทุกๆท่านที่อยากจะแสดงออกนะครับเมื่อนี้สิร้องเพลงนี้เนี่ย
ฟ้าห้องบึ้งค่ะ
ป้าห้องบึ้งครับมาฟังกันเพลงจากน้องกี้ยศ ป้าห้องบึ้งครับ
ตายตายเลยวะ ตายแล้วสาวอย่างเดียวเลยวะเนาะ เงินเดือนซื้อเสื้อกินแน่เงินเดือนบ่ไอ้บ่
คือบ่ค่ะ
แก้วแก้ว
แม่
โกโก้
เสียงฟ้าผ่าเพียง ผ่าเพียง ผ่าเพียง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  เพียงนานน้อยฟังคอยงิงง มองที่เฮาไปนั่งบอนเบา เป็นภาษาลาให้นอนตัก คนกายา ไอ้บอกมาลองกับลา ปีหน้าสิมาขอแต่งงาน เสียงฟ้า น้องยังเศร้าก็ไม่สถาน ผ่านมาหลายปีก็มีแค่แล้วไป ไปอยู่แดนไกล ไหลเลืมและก็ ก็ลองไปบอกกันบ้านเป็นสาวอีสาน เอาละบ่ รอรอรอคอยให้รอคำคอยมาบอก ขึ้นมา ออกภาวนา ให้อายมาขอ เดินกลับนาเมื่อค่อยทาเงา บอก ยังรอคำนั้นสัญญา คอยทามาขอแต่งงาน เสียงฟ้าผ่าเพียง ผ่าเพียง ผ่าเพียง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  เสียงนาโดยคนคอยมองเรา ที่เขา ขอบคุณหลายๆค่ะ
จากน้องกี้ยศภาพครับสานต่อความสนุกมาที่นางเอกสาวดาวรุ่งประจำทีมงานครับส่งทำหน้าที่ต่อให้กับน้องน้ำฟ้าสุมาลีส่งต่อความสนุกให้กับแฟนๆต่อจากนี้
วันนั้นเด็ก แถมน้องตั้งแต่บ่เคยจังกับ เป็นคนมาคนได้มาสวนกับไอ สอนหล่อลายจางไง ให้ดอกให้ใบบ่ตี สิเขาไม่น่าคิดไปคิดว่าบอกแม่นแน่เห็นไอ้ก็แอลสังแต่สมวนเลยเหลือ หัวใจวัดทั้งน้องกับ สังที เอา สิว่าได้ ผมขอถ่ายรูปน้ำแน่
ได้ครับได้ โอ้ดอกมาไทย
น้องชอบพี่โบไม่เดิน ฉันอยากทำให้ฉันอยากแข่ง
FC เลยเนี่ย
อายมา
มากคักขนาด
อาย
Luk Esan เข้ม
มา ก็อยากเป็นภาระ ก็ชีตอาย สิเขาไปนาที่ไปที่บอกแม่นแนวให้อายมาเอลเสลียสมัวเลย
อ๋อไอมีอยู่
ว่าใจปัดพุ่งน้องกับมีสำนี อายอีลีสิว่าได้ ไอ้สิ น้องบอกว่าไม่ของไม่แต่ก็พอสิได้อยู่น้องไอ้สิ ในสิ่งที่ผ่านมา ไอ้สิ น้องบอกว่าไม่ของไม่แต่ก็พอสิได้อยู่น้องไอ้สิ น้องบอกน้องสิให้สุยาว่าแต่อายพอ ลำต่อ ในสิ่งที่ผ่านมา ขอบคุณรางวัลด้วยนะคะ ไอ้สิ น้องบอกว่าแม่ของไม่แต่ก็พอสิให้อยู่น้องไอ้สิ น้องบอกน้องสิให้สุยาว่าแต่อายพอ ลำต่อ ในสิ่งที่ผ่านมา ไอ้สิ
จากนางเอกสาวมาต่อกันที่ศิลปินพระเอกหนุ่มหล่อมาเทครับส่งต่อความสวยให้กับน้องแม็กเกียรติศักดิ์ครับ
ยุคนี้มันยุคไอทีวัดหลวงพี่ซีจีเลยต้องขึ้น status นะไม่มีใครบ้างอยากชวนมาเข้าวัดนะทำบุญตามนัดนะพรุ่งนี้วันพระ ยุคนี้ชักช้างไปใหญ่แล้วไอเด็กแว้นเด็กแนวเดียวจะลืมธรรมะ เล่นโซเชียลทั้งวันไม่ลดละฝากญาติโยมด้วยนะช่วยกันแชร์ออกไป เฟซบุ๊กก็มีไอเดียตั้งหลายข้อดีเอาที่สบายใจเก็บสาระธรรมะดีมากมายคำคมสอนใจโพสต์ออกไปมันเนี่ย จะเดินพ้น ญาติโยมที่มากดแชร์เจริญพรญาติโยมที่มากดไลค์เจริญพรญาติโยมคอมเมนต์ถูกใจวัดก็มี Wi-Fi วัดก็มี 4G ยุคนี้โซเชียลมาแรงอยากชวนมาออกแถลงขอความเมตตา ที่ขายครีมขายยาเยชันอยากออกว่าขอว่าอะไร อย่าแท็กมาในโยกออกอม อัตหิอัตโนโซเชียล โซเชียลเป็นที่พึ่งแห่งตน
ไปเงินเดือนกับยามเลี้ยงน้องนะ
ยุคนี้มันยุคไอทีวัดหลวงพี่ 4G เลยต้องขึ้น status นะไม่ได้พักอยากชวนมาเข้าวัดนะทำบุญตามนัดนะพรุ่งนี้วันพระ ยุคนี้ชัดๆไปได้แล้วไอ้เด็กแว้นเด็กแล้วเดี๋ยวจะลืมธรรมะ เล่นโซเชียลทั้งวันไม่ลดละฝากญาติโยมด้วยนะช่วยกันแชร์ออกไป เฟซบุ๊คทวิตไอจีทางไลน์ก็ดีเอาที่สบายใจ อีกสนาตาคิดมากมายคำคมสอนใจโพสต์ออกไปมันมี เจริญพรญาติโยมที่มากดแชร์เจริญพรญาติโยมที่มากดไลค์เจริญพรญาติโยมคอมเมนต์ถูกใจวัดก็มี Wi-Fi วัดก็มี 4G เจริญพรญาติโยมที่มากดแชร์เจริญพรญาติโยมที่มากดไลค์เจริญพรญาติโยมคอมเมนต์ถูกใจวัดก็มี Wi-Fi วัดหลวงพี่ 4G
ครับจากนี้รัตนศิริตาธิราชขอฝากศิลปินลูกหลานชาวบ้านหนองยาไซอีกท่านหนึ่งครับกับน้องต่อต้นตระการพร้อมด้วยน้องเจธนพงศ์หาต่อความสุขมอบให้กับแฟนๆต่อจากนี้ครับ
ดึงดึงดังดังอะดึงดึงดังดังอะจะมองกี่ครั้งก็ดูแข็งแน่นปึงดึงดึงดังดังอะดึงดึงดังดังอะโมว่ากี่ครั้งก็ดูแข็งแน่นปึง ไม่ว่าจะมองมุมไหนหน้าอกหน้าใจทำไมมันใหญ่คะนึง สาวไทยหัวใจเกาหลีสวยแต่ละทีก็ต้องมีหลายคน ฟิลเลอร์โบท็อกร้อยไหมจะได้อย่างใจ ก็ให้กัน ดึงดึงดังดังดึงดึงดังดังโมมากี่ครั้งก็ดูแข็งแน่นปึงดึงดึงดังดังดึงดึงดังดังโมมากี่ครั้งก็ดูแข็งแน่นปึง
มั่นใจเลยใส่สะโพกจนออกมาโชว์มันโผล่ใจระทึก ของเดิมแทบไม่เหลือลองสั่งให้คุณหมอตัดเย็บทันทีมองไปไม่ balance ตัวและเกือบจะเท่าหัวทั้งตัวแน่น
ดึงดึงดังดังดึงดึงดังดังโมมากี่ครั้งก็ดูแข็งแน่นปึงดึงดึงดังดังดึงดึงดังดังโมมากี่ครั้งก็ดูแข็งแน่นปึง
ยิ่งคิดก็ยิ่งสงสัยหน้าอ่อนกว่าวัยแปลงกายในทันที สวยแบบสไตล์บ้านๆสวยทนสวยนานไม่ต้องเสียเงินปึก ไม่สวยแต่รวยน้ำใจงามที่นิสัยมากมายลองนึก
ดึงดึงดังดังดึงดึงดังดังโมมากี่ครั้งก็ดูแข็งแน่นปึงดึงดึงดังดังดึงดึงดังดังโมมากี่ครั้งก็ดูแข็งแน่นปึง หน้าตาไม่ได้ต้องเป็นไม่เห็นเพราะเป็นสงสัย ของปลอมมันดีตรงไหนอยู่ในร่างกายนาเดียวก็ถึงใหญ่ได้สวยได้ไม่ว่าถ้ามีปัญหา ดึงดึงดังดังดึงดึงดังดังโมมากี่ครั้งก็ดูแข็งแน่นปึงดึงดึงดังดังดึงดึงดังดังโมมากี่ครั้งก็ดูแข็งแน่นปึง เอาขอเสียงแดนเซอร์หน่อยเร็ว
ครับจากนี้ผลิตภัณฑ์นมถั่วเหลืองไวตามิลโควิ ขอเสนอเพลงหนุ่มดาวรุ่งประจำทีมงานครับส่งมอบหน้าที่ต่อให้กับเพลงหนุ่มน้อยหน้ามนน้องนนท์รักอากรครับ
เบียร์เขามาเมาเบียร์อยู่นานต้องมาขอเพลงนั้นต้องมาแดงแห้งแค่นอน้องพออยากต่อสายต้องมองงามๆเบิ่งได้นอคิดไปก็จีบจีบเมียเขาซะบ่นอ จีบเอาซะบ่น้องจีบเมียเขาซะบ่น้องเอ้า ยิ่งเมายิ่งเมายิ่งมีเสน่ห์ยามเมื่อเจ้าเดินเปดูเซ็กซี่เข้าตา ขนาดกระเทยที่ลีลาเด็ดดึงคนเขาเสียชื่นหลงทางลืมท่า โอ้ยน้องจะไม่แถวนี้แต่น้องหลับจะอีกสักบาทแน่ เด้งใส่น้องปั๊บตึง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  มักแล้วลามักเมียเขาแล้วลามารีบด่วนบ่ลาน้องเป็นสะอึงเมาหยอกดอกลาเมียเขาอย่าหนามือลุกขึ้นมาที่เชียง อีกแน่นะ ขอบคุณหลายครับขอบคุณข้างงานครับดีพี่น้องเด้อขอบคุณทุกกำลังใจครับพ่อนะครับรัตนศิริตาเทราครับผมมีความสุขทุกท่านครับ ปางนั้นยังมีพุทธราช สุริยชาติล้ำสกุล ปักษา แอบหลงรัก กากีน้องดวงจันทรา อยากได้มา เคียงคู่สู่ฉินเพ ครับจากนี้ทีมงานรัตนศิริตาเทรา ร่วมกับบริษัทกรีนสปอร์ตผู้ผลิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์นมถั่วเหลืองไวตามิลคู่บิ๊กกับสองสองรสชาติใหม่ ร่วมส่งเสริมให้คนไทยมีสุขภาพที่แข็งแรงกายพร้อมใจพร้อมเราทำได้60 กว่าปีที่พวกเรารัตนศิริตาเทราสร้างสรรค์ผลงานเพื่อตอบสนองพระคุณของแฟนๆได้ดีเสมอมาครับและช่วงเวลาต่อจากนี้ใครขอจงมือสูงเกียรติของบรรดาแฟนๆทุกท่านมาพบและสัมผัสกับหัวหน้านุ่มผู้นำทีมงาน อันหนึ่งสุรชาติหานสุริสารต่อมอบความสุขให้กับแฟนๆต่อจากนี้ครับ
เนี่ยมาไทยตะกุมนี่อะไรอะ
ไม่ใช่พระเอกในหัวใจน้อง ไม่ใช่พระรองในห้องใจ หล่อน ไม่ใช่ดาว ทองแอบมองหน้า มา
Luk Esan ติดตามรถ เพจ Luk Esan ดั้งเดิม ถ่ายผู้สาวเนี่ย ถ่ายผู้สาวเนี่ย นี่ไอเบียร์เนี่ย Luk Esan นะครับติดตามเลยครับ อาบน้ำเนี่ย ฮะ ยังว่าอาบน้ำอยู่ไอ้ ยังว่าอาบเพื่อนไอ้อาบน้ำ
สองสามมือพอแห้งแล้วจะต้มจักน้ำมัน
ใส่บุญ ขอผสมจากน้ำข่อยแกงเลย
แยกเลยมันจะขมตัวนั้นน่ะก็ย้อนว่ามันขมนี่ล่ะลูกผัวข่อยกินบ่ได้ข่อยแล้วมาใส่บาตรนี่นะ
สำหรับแฟนครับติดตามเล่นกินเที่ยวนะครับ ไปคล้องกับเทยแลนด์ไม่ให้ไปกวายบ้านแน่นี่
โอ้ ยยังนายพวกเก่าบ่พอได้เรื่องอะไรเท่าซื่อๆอยากจะกินข้าวเท่าย้อนเกิดโดน
แก้วมึงดิ
ค่อยจีบอกการทำบุญจากการพวกเจ้าได้เฮ็ดมาง่ายหลายใส่บาตรไปนั่นน่ะเกิดชาติหน้าพวกเจ้าไปกินอันเก่านั่นเองกันมา ทำบุญชาตินี้บุญที่ได้ชาตินี้มา
สำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศนะครับ
เฮ็ดเอาใจหลวงพ่อนี่หลวงพ่ออยู่วัดเฮามีองค์เดียวนึงตั้งที่แรกเพิ่นเป็นพระจรจัด เพิ่นย่างกาหน้าบ้านคอยดูดูขันใส่บาตรดูก็เลยดูต่อเลย
แม่ออกเอ้ย
จะว่าพวกหยัง
เดี๋ยวได้มาไหมไม่นั่งไหมไปรอผู้สาวก่อน
อาตมาในบ่พระจรจัดเด้
พระอหย่างกันล่ะหลวงพ่อ
พระธุดงค์
จักจะเห็นงานกายหน้าบ้านฉันถามว่าวัดอยู่ไสหลวงพ่อว่ามีวัดรังสี แต่ถ้าเกิดก็ไม่มีใจเป็นฉันเนี่ยค่ะซื้อให้แจ้งไหนใช่ ฉันก็แจ้งแล้วเนาะถามว่าใครคืนใครคืนใส่ปาก
ก็แซ่บอยู่ดอกแม่ออกเอ้ยแต่ว่าอยากสันแม่เขากำนั่นล่ะ
เมียวบาตอครับเมียวบาตอเมียวบาตอ
ไม่อยากฉันเขาก้า
แม่น
สปอร์ตใจสปอร์ตใจสปอร์ต
ฉัน หนึ่งมาแต่ว่าเขากั้มน่ะมันแข็งต้องมาขังคืน
นั่งใช่ไหมนั่งนี่ได้อยู่นั่งนี่ได้อยู่
ฉันเอามาไว้บ้านฉัน3 ปีเลยหลวงพ่อเอามาตั้งสมัยพระเจ้าสามหำคุณแม่
โทษครับไปนะ
หนึ่งว่าแจกอุหลวงพ่อว่าเรียกพระเจ้าสามหำเพิ่นอยู่วัดใดหนู
โอ้ยบ่มีดอกแม่ออกเอ้ยถ้าหำเดียวยังอยู่ยากอยู่
หลวงพ่อวันนี้วัดใครวัดเกิดฉัน พอมาบ้านย่าฉัน ผัวฉันนั่นเสียลั่นไหมหลวงพ่อ
ที่
ฉันเลยตั้งใจที่อ้อมผมมาถวายหลวงพ่อหาเอ้ย นอนลืมข้าวเสียลำผ้าเฮ็ดเวียกเดือดกันยังวะ
โอ้
เป็นไงอยู่ไม่เห็นหน้า
โอ้ย
จะนอนลืมข้าวจะเรียกว่าได้อ้อมกบหลวงพ่อเอ้ยผักเก็บมาไว้ตั้งเมื่อวานนี้จนตื่นมาเพิ่งยังมาเจ้ายังผักเหี่ยวจังหำพระนี่แม่ มันสิอ้อมแซ่บนี่อย่างบาดนี่เนี่ยผักเนี่ยกบหลวงพ่อ
เอาว่าไอเย็นอะไรเย็นอะไร
กบเอามาแตาใส่นั่น
ไอ้นู้นกินยัง
เอากบฝนตกแม่เนาะฉันเรียนงูค่ะ
ไอเย็นเบียร์เย็นเบียร์
อันนี้กาแฟ
พวก
บ่แม่นกาแฟธรรมดาที่นี่หลวงพ่อ
กาแฟยังไม่ออก
กาแฟเสริมสมรรถภาพทางเพศคุณนี้ เท่าอยู่เฮือนกินทุกมื้อหลวงพ่อ ขึ้นทุกมื้อตี 3 ตี 4ก็บ่ได้นอน เอาหลวงพ่อ
มาให้หลวงพ่อลองมึง
ทั้งเบิด600 บาทค่ะหลวงพ่อ
เอาอยู่นี่บ่ได้มาใส่บาตรติเด้อ
เอาต้องจูดกับลาบเท่าทั้งใส่บาททุกเป็นกองนั่นจังได้เสียเงิน
เอาอาตมาเสียเงินแต่ใส่มาให้เนาะ
แต่กันหลอนอ่อนซ้อนผู้เฒ่า มาเด้อหมู่เฮา มาหาวมามวนพี่น้องสาวลาพรน้ำหน้าขบวนหมู่เฮามักมวนมาฟอนแอฟอนแอ เสียงแค้นกันเสียงพินใจเสียงปากเสียงของเงาฟาดตุ่มเปิดตุ่มเปิด พักหัวใจจนบ่อยากสิเดินเมียมาเอิญแม่เขามาให้กับบ่ ไป ก่อนคักคักย้อนให้มันคักคัก แท่งเหล่าใส่ปากมาขามป้อมลองคอ เหล่าขาวขวดน้อยของก่อยบ่ต้องขอ มัดขวดนี่รอเราสาโทให้ ใหญ่ แต่กันลอนอ่อนซ้อนต้นผ้าป่าบุญใหญ่ใบหนาใบ500ใบพัน มาเด้อพี่น้อง มาห้องมามวนน้ำกัน หมู่เฮาเบิกบาน คนอีสานมักหมู่ อ้าว มาเด้อพี่น้องเด้อมาเฮาบุญผาป่า มาแหกกันหลอนน้ำลูกหลานที่งานรัตนศิลป์อินตาไทยราชน้ำกันเด้อครับเด้อ อ้าว บอนคักคักย้อนให้มันคักคัก แทงเหล่าใส่ปากมาขามป้อมลองคอ เหล่าขาวขวดน้อยของข่อยบ่ต้องขอ มัดขวดนี่รอเราสาโทให้ ไง แต่กันหลอนอ่อนซ้อนต้นผ้าป่าบุญใหญ่ใบหนาใบ500ใบพัน มาเด้อพี่น้อง มาห้องมามวนน้ำกัน หมู่เฮาเบิกบาน คนอีสาน